พามาเติมน้ำมันรถ วันนี้ไปหาหมอ เพิ่งไปหาหมอมา ไปตรวจ ไปตรวจน้ำตาล ยาฉีดมันหมด หมดมาสามวันแล้ว พอดีลูกโทรมาเขา make appointment ให้ ทารนก็กำลังจะสอบ เตรียมตัวสอบอาทิตย์หน้า ผู้ชงก็โทรมาเขามาว่าแม่ เขาบอกแม่ แม่ชอบดึงพวกเขาลงไปที่วังวน โอ้ยดูลูกมันบ่นเรา บอกขอโทษลูก รถเยอะนะ บ่าย บ่ายสี่โมง สี่โมงครึ่ง สี่โมงเย็นเนี่ยเขากลับบ้านกัน กลับบ้านกัน รถก็เยอะกลับบ้าน ที่นี่น้ำมันแค่นี้นะ น้ำมัน อากาศก็ร้อน ตรงเข้าไปข้างในนี่เป็นเบส เป็นป้อมทหาร เป็นกรมทหารเบส สมัยตอนมาใหม่ๆนะชอบไอ้ต้นไผ่ต้นนั้นมากเลยอยากได้ อยากได้มากเลย แต่ว่าซีซัวไปขุดไม่ได้นะ ติดคุกนะ ของใครของมัน <laughs> แต่ที่บ้านไม่หวงนะ เขาก็มีคนต่างชาติ มาจากเมือง เมืองผิวดำอ่ะ เขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาเก็บนะ หรือ หรือคนเวียดนามอะไรพวกนี้เขาเก็บ แต่เขายังพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะ เราให้เขาเก็บ บอกเก็บไปเลย อืม เพราะเราก็อายุเยอะแล้วกินไม่ค่อยได้แล้ว กินอาหารบางอย่างก็ไม่ได้ เห็นมันเน่าแล้วก็เสียดาย จะเก็บไปแจกมันแต่ก่อนก็ไม่มีแรงละ จะเดินยังเดินไม่ไหวนะ ดูเสาอากาศนะ เสาโทรศัพท์นะ ทำเป็นต้นไม้เลย ช่วงนี้น้ำมันก็ปานกลางนะแบบ ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูก เข้าไปนานนะแฟนเข้าไปนานมาก สมัยก่อนเซเว่นเขาก็เป็นที่เติมน้ำมันรถด้วยนะ ตอนหลังๆก็เหลือแต่เป็นขายของขายของกิน แต่ขาย หวยขูดแล้วก็สลากอะไรพวกนี้ แต่ก่อนเซเว่นนะเปิด เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ทั้งวันทั้งคืนนะไม่อดนะมีเซเว่น ตอนนี้ไม่รู้ยังเปิดหรือเปล่านะ เพราะว่าตั้งแต่โควิดนะ วอลมาร์ทที่ว่าเปิดทั้งคืนก็ปิด พอดึกๆก็ปิด เพราะคนมันเป็นเชื้อโรค มาปรับไอ้ร้านซ่อมรถนี่ก็นานนะ นานมาก หลังคาสีฟ้าๆเนี่ย เขาขายเขาขายอาหารนะ เป็น รีสอร์ทนะ เป็นภัตตาคารอะไรพวกนี้ แต่ก็ถูกถูกหวยรางวัลโตนะ ซื้อหวยมา ไม่รู้มีคนถูกหรือเปล่านะ สี่ร้อยกว่าล้าน โอ้โห ออกเมื่อวานไม่รู้มีคนถูกมั้ย พ่อเมื่อคืนมีคนถูกปะ
อ๋อ
มีคนถูกปะเมื่อวาน ตอนนี้กี่ร้อยละ
ไม่รู้
<laughs> เมื่อวานสี่ร้อยกว่าล้านนะ แต่ว่าถ้าไม่มีคนถูกมันก็ roll over นะ เดี๋ยวดูสิว่า อันนี้มัน Powerball ตอนนี้สามสิบเอ็ดล้าน แต่ Mega Mega Million นี่เมื่อวานมัน มันสี่ร้อยกว่าล้าน แต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่อุ้ยลม ปลิวตังว่อนเลยเว้ย โอ้ย คงจะมากกว่าห้าร้อยกว่าล้านแล้ว แม็กกบอ อาจจะมากกว่านั้นนะ ไม่เห็นเขาซื้อ โอ้ลมแรงพ่อเก็บเก็บอันนี้ให้ดีๆ เขายังไม่ได้ปิดหน้าต่างนะ